สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็ข่าวช็อกที่สุดของบอลสเปนชาบีอลอนโซครับแยกทางกับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยนะครับข่าวมาเมื่อคืนนี้นะตัวผมเองเนี่ยโอ้โหยังรู้สึกตกใจรู้สึกแบบช็อกสุดๆเลยนะครับคือจะบอกว่าเป็นเพราะแพ้บาร์เซโลนาในรอบชิงฟุตบอลถ้วยซูเปอร์คัพไหมผมว่ามันอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลักนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาความขัดแย้งมาสักระยะใหญ่ๆนะผมเชื่อว่าแฟนบอลสเปนหลายคนก็น่าจะติดตามข่าวนี้กันมาบ้างแล้วแต่ก็เหลือเชื่อนะครับคือผมแปลกใจนะคือเข้าใจแหละว่ามาดริดเนี่ยเป็นทีมที่ เวลาเขาคิดหรือนะเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาจะทำได้ทันทีแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้นะครับคุมทีมได้เพียงแค่เจ็ดเดือนนะนับตั้งแต่ช่วง pre-season นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยนะไหนๆก็เป็น เรื่องความเคลื่อนไหวของคู่แข่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งของบาร์ซ่านะเป็นควันหลงครับจากการคว้าแชมป์ซูเปโกปาเดเอสปัญญานะมีบทสัมภาษณ์ของราฟินญาเปรดี้แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดกับการคว้าแชมป์แรกที่บาร์ซ่ารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ชูเอากานเซโลครับเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วจะได้ลงเมื่อไหร่นะมีสัมภาษณ์จากเดโก้ถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับแผนอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะมีโอกาสที่จะได้อยู่ต่อด้วยนะครับจากการรายงานของสื่อนะก็เก็บประเด็นมาให้ครบถ้วนนะฝากกดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ใครไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน นี่ Elite Smile ครับใครกำลังมองหายาสีฟันดีๆอยู่ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆนะกับนวัตกรรมโพสไบโอติกสุดล้ำเลยนะครับคิดค้นโดยโรงพยาบาลฟันคุณหมอกว่า เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แนะนำครับฟันขาวปากหอมสดชื่นมั่นใจได้เต็มที่ต้อง Elite Smile แล้วก็พิเศษด้วยนะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี จากช่องผมครับสั่งซื้อใน Shopee อย่าลืมใส่โค้ด อี แอล ไอ ที เค แอล เอส หนึ่งศูนย์ ครับลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทาง Shopee เท่านั้นนะครับหรือว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้านขายยา Pharmax ทั่วประเทศนะกดที่ตะกร้าในคลิปของผมก็ได้นะเพราะว่าผมก็จะได้ค่าคอมด้วยนะครับมีทั้งแบบซองแล้วก็แบบหลอดนี่ที่ตั้งอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ Tuition Now นี่ครับใครที่มองหาแพ็กเกจดูฟุตบอลครับลาลีกาบุนเดสลีกาเกาโชเซเรียอายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์นะครับสมัครได้แล้วเริ่มต้นเพียงเดือนละ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้า True และ ดี แท็ก นะครับ ติดต่อหาทาง True Vision ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะ ลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็ติดต่อ inbox ในเพจเข้ามาหาผมได้ อ่ะ เรื่องของอลอนโซโอ้โห ถือว่าเป็นข่าวที่แม้กระทั่งแฟนของมาดริดเองเนี่ยก็ต้องรู้สึกตกใจนะครับ คือเรารู้แหละว่ามันเกิดเป็นแบบความไม่ลงรอยกันมาสักระยะหนึ่งนะข่าวที่บอกว่าชาบีแบบ คุมห้องแต่งตัวไม่ได้ แตกหักกับวินิซุสจูเนียร์นะกับคิริยันเอ็มบัปเป้แต่พอผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย ไอ้พวกเรื่องของข่าวด้านด้านลบมันก็น้อยลงเบาลงนะครับเราเห็นภาพมีอลอนโซกอดกับวินิซุสนะไอเราเองก็คิดว่าเออมันน่าจะดีขึ้นแล้ว แล้วก็ถ้าว่ากันถึงเรื่องของผลงาน มาดริดนะครับในลีกเนี่ยอยู่อันดับสองตามหลังบาร์ซ่าสี่แต้ม นะก็ไม่ได้เยอะนะครับคือสี่คะแนนยังสามารถลุ้นแชมป์ได้ แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับมาดริดยังคงอยู่ใน นะแปดอันดับแรกของการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติ เราจะมองว่าน้ำหนักของการแพ้ในรอบชิงซูเปอร์คัพ ทำให้อลอนโซโดนปลดไหมสำหรับผมผมมองว่าไม่ นะแต่เป็นปัญหาอื่นมากกว่านะครับก็รายงานจากมาก้า The Athletic ยู เค อาร์ หลายๆเจ้าก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นด้วยเรื่องของ ความสัมพันธ์ในทีมนะครับอลอนโซเนี่ยเขามองว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมนักเตะในทีมได้ นะแล้วก็ มองว่าถ้าไปต่อกับมาดริดเนี่ยมันก็มีแต่จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับบางสื่อบอกว่าอลอนโซเป็นคนขอ ลาออกเองแต่บางสื่อก็บอกว่าทางมาดริดเนี่ยมีการประชุมร่วมกันแล้วนะก่อนที่จะลงความเห็นว่าปลดออกจากตำแหน่งแต่ไม่ว่าจะเป็นการปลดหรือจะเป็นการลาออกอะ่ะมันคือการแยกทางกันอยู่ดี นะครับก็ตรงจุดนี้ หลายคนก็เชื่อมโยงไปที่คลิป ที่โอ้โหเป็นแบบไวรัลเลยนะครับหลังจบเกมซูเปอร์คัพ ตามธรรมเนียมเนี่ย ก็คือทีมที่เป็นรองแชมป์เขาจะขึ้นเวทีเพื่อรับเหรียญ รองแชมป์ก่อน แล้วก็จะเดินลงมาแล้วพอเสร็จจากนั้นเนี่ยทีมแชมป์ก็จะขึ้นเวทีไปรับถ้วยกับเหรียญแชมป์ นะครับที่ผ่านมา หลายๆ ครั้ง ทีมที่เป็นรองแชมป์ พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาคุณจะต้องมีการมาตั้งแถว ปรบมือให้กับทีมแชมป์เพื่อขึ้นไปรับเหรียญต่อ บาร์ซ่าก็เคยทำแบบนี้ให้กับเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ นะแต่ทีนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับเป็นตัวคลิปตัวนี้นะคือตอนแรกอ่ะมันมีอีกมุมหนึ่งออกมา แฟนบอลมาดริดก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่มุมกล้องนะเอ็มบัปเป้ไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาดแต่พอตัวนี้ถูกเผยแพร่โอ้โหชัดซะยิ่งกว่าชัดนะครับเนี่ยครับ ก็ตรงเนี้ยมี ทางอาเซนซิโอที่ยืนอยู่กับอลอนโซครับ แล้วก็เหมือนกับบอกเพื่อนๆบอกว่ามา แล้วก็มีทีมงานสตาฟโค้ช ปรากฏ พอกล้องจับมาที่เอ็มบัปเป้ครับ กลายเป็นว่าเอ็มบัปเป้เนี่ย บอกเลยไม่ต้องไปยืนกลับมา เนี่ยแล้วก็ โรดิโก้ก็ ทำแบบเดียวกันนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็เดินกลับออกมา ไม่ไปยืนตั้งแถวให้กับบาร์ซ่าแต่เลือกที่จะมายืนแบบห่างๆนะออกมายืนแบบไกลๆแทน นะครับ นะทุกคนก็เดินตามเอ็มบัปเป้มารวมไปถึงอลอนโซด้วย อ่ะสำหรับแฟนมาดริดที่บอกว่าเฮ้ยโอ้โหคลิปมันถูกแบบ ปรุงแต่งขึ้นมาหรือเปล่าทำไมถึงดูแค่คลิปตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เชื่อแล้วว่าเอ็มบัปเป้กับอลอนโซเนี่ยมีความขัดแย้งกัน เรามาดูบทสัมภาษณ์ของโจน ลาปอต้าครับ เขาพูดเองนะว่าผมรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เอ็มบัปเป้ทำ ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือคุณจะชนะเราก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ให้เกียรติคู่แข่งด้วยเพราะนี่คือเกมกีฬาและควรจะแสดงพฤติกรรมตามปกติผมคิดว่าในยามที่เราชนะเราก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้แพ้แล้วก็ให้เกียรติฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยไม่เข้าใจการกระทำแบบนี้เลย คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขารู้นะครับว่าทำไม นักเตะของมาดริดเนี่ยถึงไม่ไปตั้งแถวปรบมือ นี่คือคำพูดคำยืนยันจากตัวของลาปอต้า นะสื่อเขาก็ชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่าอลอนโซเนี่ยมองว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันทำให้การทำงานของเขาอ่ะมันมีความยากก็เลยเลือกที่จะไม่ขอไปต่อกับมาดริดนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอฟังคำพูดหรือบทสัมภาษณ์ของตัวอลอนโซเราจะได้จับใจความได้มากกว่านี้แต่ณตอนนี้เนี่ยสื่อรายงานไปในทิศทางนี้ นะก็คือปัญหาภายในทีมนะครับที่มันกัดกินจนทำให้อลอนโซเนี่ยก็ไม่เป็นตัวของตัวเองรวมไปถึงเรื่องของสไตล์การเล่นด้วย อาจจะเกี่ยวข้องกันนะเพราะว่าก็มีบอร์ดบริหารบางคนเนี่ยที่ก็ไม่โอเคกับวิธีการคุมทีมของอลอนโซ นะแล้วก็คนที่ขึ้นมารับหน้าที่แทนครับคืออาบาโร อาเบรัว นะก็ เป็นโค้ชของมาดริด กัสติยาก็คือทีมสำรองนะครับที่ขยับขึ้นมาคุมทีมไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้จนกว่าจะหาโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนที่ได้ นะอ่ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของฝั่งเรอัลมาดริดนะครับแฟนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอชี้แจงนะคือเมื่อวานนี้ที่ผมโพสต์ลงไปในเพจนะครับที่บอกว่าใครที่แบบ หาว่าผมแซะหรือนะใครที่หาว่าผมพูดถึงมาดริดไม่ดีอยากจะให้แบบขอแสดงตัวออกมาอย่าเอาไปนินทาในกลุ่ม นะครับเพราะว่า มันมีเพื่อน แฟนเพจนี่แหละบางคนแคปส่งมาให้ผมดู บอกว่ามีแฟนมาดริดเนี่ย ไปตั้งกระทู้ไปตั้งโพสต์ด่าผมบอกว่าผมไปแซะอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็มานั่งย้อนฟัง ในไลฟ์หลังเกมนะครับว่าผมแซะเรื่องอะไรผมมีพูดถึงอันหนึ่งเรื่องของผู้ตัดสินทดเกินเวลาซึ่งผมไม่ได้ไปโยนความผิดให้กับมาดริดนะผมมองว่า มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ตัดสิน ถ้าไม่โอเค ผมไม่โอเคกับผู้ตัดสินไม่ใช่ว่าผมไม่โอเคกับฝั่งมาดริดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย สองอ่าอาจจะมีเรื่องพูดถึงอาการบาดเจ็บนะครับผมก็เปรียบเปยเปรียบเทียบให้เห็นว่า นัดแรกในลีกที่เจอกันเนี่ยบาร์ซ่าไม่มีราฟินญาแต่พอเราพูดไปว่าเราแพ้เพราะว่านักเตะตัวหลักบาดเจ็บฝั่งของแฟนมาดริดบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นข้ออ้างอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ว่าพอมาในนัดนี้เนี่ยแฟนมาดริดบางคนก็จะพูดเหมือนกันว่า ก็เพราะไม่มีคิเลียนเอ็มบัปเป้ลงเป็นตัวจริงนะครับสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ได้แค่ลงมาเป็นตัวสำรองก็เลยแพ้ นะผมก็แค่พูดว่ามันก็ควรจะ ยึดหลักเดียวกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจังหวะผลักของเฟเดบาลเบเดโอเคนะมีคอมเมนต์มาบอกว่ามันมีก่อนหน้านั้นที่ราฟินญาก็ไปผลักเหมือนกันโอเค ผมก็รับฟังเอาไว้นะแล้วก็ไม่ได้เถียงเรื่องนั้นมันก็อาจจะมีการ ประทะกระทบกระทั่งกันแต่ทำไมผมถึงเปิดคลิปของบอลเบเด้เพราะผลักแรง คือผลักจนราฟินญามันล้มตีลังกาเลย นะครับนั่นก็คือจุดที่ผมชี้ขึ้นมาแล้วผมก็ไม่ได้แซะผมก็แค่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเออ บอลเบเด้ไม่ควรทำแบบนั้น แค่นั้นเองนะครับคือผมมาฟังแล้วผมก็ มองไม่เห็นว่าผมไปแซะอะไรตรงไหนผมก็เลยรู้สึกแบบโกรธนะเพราะอย่างที่ผมบอกว่าในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะมีโพสต์แซวในเพจ นะบ้างแต่ ผมก็ ไม่เคยพูดในเชิงแบบความเกลียดชังหรือปลุกปั่นให้แฟนๆมาตีกัน ผมไม่ได้ทำแบบนั้นมานานมากๆแล้วนะครับ ส่วนคลิปที่ผมถ่ายล้อก็เป็นแบบคลิปนะตลกตลกเป็นสีสันมากกว่า ใครแยกแยะได้ก็ขอบคุณมาก ส่วนใครที่แยกแยะไม่ได้ก็เรื่องของมึง <laughs> ผมก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบแก้ตัวหรือไปแก้ต่างใดๆนะแต่แค่อยากจะฝากไปบอกว่าคือถ้าเก่งมากก็แสดงตัวออกมานะครับ อย่าไปแบบมุดรูอยู่ในกลุ่มหรือนะไปแบบอยู่แต่กับพวกของตัวเองกล้าๆหน่อยก็มาเม้นในเพจเลยนะครับ หรือ inbox มาด่าก็ได้นะครับ หรือไม่ก็แบบทักมาขอเบอร์โทรมาด่ากูก็ได้ เออนะหรือถ้าข้องใจมากกว่านั้นก็มาที่บริษัทได้นะครับ เห็นบางคนบอกโอ้ทำไมเก่งจังครับอ่ะก็ถ้ามึงเก่งหรือถ้ามึงแบบแน่จริงเหมือนกันน่ะมึงก็มาเจอกูแค่นั้นเอง ง่ายๆลูกผู้ชายนะครับอ่ะจบไปนะทีนี้เรามาดูฟากฝั่งของเรากันต่อนะครับราฟินญาครับหนึ่งในฮีโร่ของทีมนะก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ประจำการแข่งขันไป เจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าการได้รางวัลส่วนตัวเนี่ยมันก็แค่รางวัลหนึ่ง สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคือการทำเพื่อทีม เราไม่ได้มาที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อมาเดินเล่น แต่เรามาเพื่อคว้าชัยชนะ แล้วเราก็ทำได้ดีด้วย ผมคิดว่าทีมเล่นได้ดีมากๆ เราควบคุมเกมได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จ ผมจะไม่พูดว่าตัวเองอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด เพราะผมตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงกว่านี้กับตัวเองเสมอ ผมมองหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทีม และอยากจะช่วยเหลือทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมซาบซึ้งกับรางวัล เอ็ม วี พี นี้ และผมจะทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถต่อไป ผมมักจะพูดอยู่ตลอดว่าคนที่เปลี่ยนแปลงผมในทุกๆเรื่องเนี่ยคือฮันซี่ฟลิก ผมเกือบจะย้ายออกจากสโมสรแล้วอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น แต่ฟลิกเนี่ยบอกว่าเขาต้องการผม แล้วเขาก็มั่นใจในตัวผมด้วย นั่นคือสิ่งที่ช่วยผมได้เยอะมากๆ เรามีสภาพจิตใจที่ดีในห้องแต่งตัว เมื่อเราสวมเสื้อตัวนี้ เป้าหมายคือการคว้าแชมป์ นักเตะดาวรุ่งหลายคนมาพร้อมกับสภาพจิตใจแบบนั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสวมเสื้อตัวนี้ คุณต้องมีจิตใจที่มุ่งเน้นสู่ชัยชนะ เราทำมันได้ แล้วเราก็ต้องการที่จะคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมเชื่อว่าทีมของเราอยู่ในจุดที่สามารถคว้าแชมป์ได้ในทุกๆรายการที่ลงเตะด้วย นี่คือราฟินญานะครับ ไปต่อที่เปรดี้นักข่าวก็ถามว่าเนี่ยคุณรู้สึกยังไงที่คุณได้ ถ้วยรางวัล แอสซิสต์ดีเด่นหรือว่า top assist ของรายการ เปรดี้บอกว่าเฮ้ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะว่าถ้วยรางวัลมันมีเขียนตรงนี้เอาไว้ด้วยพูดตามตรงนี่คือครั้งแรกเลยที่ผมเห็นรางวัลนี้แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราเนี่ยคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพได้แต่คุณจะเนี่ยคุณจะยังได้เห็นเปรดี้ที่เก่งขึ้นกว่านี้อีกผมยังเด็กแล้วก็ยังมีอะไรให้ต้องพัฒนาอีกเยอะมากมาย นะครับสื่อเล่นประโยคนี้เพราะว่า หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเปรดี้ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็สุดยอดมากๆแล้วแต่ตัวนักเตะเองเนี่ยเขาก็ ยังไม่ค่อย พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้นไปได้มากกว่าเดิม นะครับคือถ้าเก่งกว่านี้ สิ่งที่ขาดอยู่จากตัวของเปรดี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการยิงไกลจากแถวสองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเปรดี้น่าจะฝึกซ้อมเรื่องนี้อยู่หลังๆก็เริ่มมีเห็นแบบยิงไกล บ้างแล้ว นะครับ อีกคนหนึ่งที่น่าจะแฮปปี้มีความสุขกับ การคว้าแชมป์นี้มากที่สุดก็คือมาคัสแรดฟอร์ดครับนี่ถือว่าเป็นแชมป์แรกของแรดฟอร์ดกับบาร์ซ่า นะเจ้าตัวสัมภาษณ์ครับบอกว่าการคว้าแชมป์แรกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆผมหวังว่าเราจะคว้าชัยชนะได้มากขึ้นตลอดทั้งฤดูกาลนี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ก็ยังมีสิ่งต่างๆที่ยังแก้ไขได้อีกวันนี้เนี่ยเราสนุกกับการคว้าแชมป์ผมรู้สึกดีมากๆในช่วงหลายๆเดือนที่ได้เป็นนักเตะของบาร์ซ่าเราอยู่ด้วยกันเป็นทีมสำหรับผมมันสมบูรณ์แบบแล้วผมก็สนุกไปกับมันจริงๆนักข่าวถามว่าทำไมในช่วงท้ายเนี่ยคุณพลาดโอกาส นะที่ควรจะเปลี่ยนเป็นประตูได้แรดฟอร์ดบอกเอาจริงๆคือขาของผมเนี่ยหมดแรงแล้วนะครับหลายคนสงสัยว่ามึงไปหมดแรงตอนไหนวะมึงลงมาเป็นตัวสำรองนะคือแรดฟอร์ดบอกว่า พอลงมาเนี่ยผมต้องช่วยทีมวิ่งนะ pressing แล้วก็ต้องช่วยทีมแบบไล่บอลเล่นเกมรับก็เลยทำให้พอหลุดเดี่ยวไปเนี่ยขาก็ไม่มีแรงที่จะยิงประตูนะครับก็ ไม่รู้อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะแต่ก็น่าเสียดายจริงๆนะครับกับสองช็อตที่ควรจะยิงเข้าแต่แรดฟอร์ดก็พลาดไป นะคือถ้าลูกนั้นเป็นลูกแบบตัดสินแชมป์เราอาจจะรู้สึกผิดหวังมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการเซ็นถาวรมี อัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะนักข่าวคนดังนะครับก็บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้แจ้งกับแรดฟอร์ดแล้วก็ แหล่งบุคคลใกล้ชิดนะอย่างเช่นเอเย่นไปแล้วว่าต้องการที่จะเก็บแรดฟอร์ดเอาไว้หลังจากจบฤดูกาลนี้แต่ยังไม่มีการการันตีนะครับว่าบาร์ซ่าจะใช้ออปชั่นเซ็นถาวร สามสิบ ล้านยูโรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ การตัดสินใจสุดท้ายยังพอมีเวลาอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับ นะกฎการเงินด้วยแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยแฮปปี้กับแรดฟอร์ดจริงๆนะก็ ผมว่าหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการต่อรองนะบาร์ซ่าน่าจะขอ แบบลดค่าตัวนะขอต่อค่าตัวจากแมนยูหลายคนบอกสามสิบล้านยูโรก็ถูกแล้วนะใช่ถูกแต่บาร์ซ่าก็คงอยากจะได้ถูกกว่านั้น นะครับอ่ะผมว่าสุดท้ายแล้วต้องรอจนจบฤดูกาลเราถึงจะรู้ นะครับ อ่ะจบไปควันหลงต่างๆนะครับชัวกานเซโลครับก็ไม่รู้ว่าบินมาพร้อมกันหรือเปล่านะเขาอยู่ที่ซาอุเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยก็น่าจะมีการเปิดตัวไม่ไม่วันนี้ก็ ก็ภายในสัปดาห์นี้แหละวันใดวันหนึ่งนะครับ ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยนะสีหน้าก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มฟันขาวมาเชียวนะแบ็กวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับฮันซี่ฟลิก นะสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรครับก็เป็นคน confirm เองนะว่าแม้ว่าจะผ่านการตรวจร่างกายแต่ กานเซโลน่าจะยังไม่พร้อมลงสนามในเกมลีกนัดต่อไปครับที่บาร์ซ่าจะเจอกับเรอัลโซเซดัด เดโก้บอกว่าผมคิดว่ากานเซโลเนี่ยจะยังไม่พร้อมสำหรับแมตช์ต่อไปของเราเขาไม่ได้ลงเล่นมาสักพักหนึ่งและต้องการเวลาสักหน่อยเพื่อเรียกคืนความฟิตกลับมานะครับก็ อาจจะ นัดหน้าหรือเปล่า นะครับนัดต่อไปนะก็เดี๋ยวรอดูหลังจากจบกับโซเซดัดแล้ว นะแต่ก็คิดว่าอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองไปก่อน นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายนะครับรายงานจากอาร์ส โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มี การตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากบาร์ซ่าว่าจะเก็บหรือจะปล่อย เลวานเนี่ยจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่ามี option สามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปี อาร์สบอกว่า บาร์ซ่าเองก็ยังแบบลังเลอยู่ว่าจะเก็บเลวานเอาไว้ดีไหมด้วยนะครับ ประตูที่เขายิงได้ในรอบชิงกับมาดริดเนี่ยซึ่งก็ยังแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณของการเป็นศูนย์หน้า แล้วบางทีการมีเลวานอยู่ในทีมเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าด้วย นะก็บอร์ดบอกว่าขอเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้อีกสักพักหนึ่งก่อน นะว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ส่วนตัวของเลวานเนี่ยสื่อเขาก็ confirm นะครับว่าพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่อที่จะให้ได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไป นะครับ นี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์นะครับทุกๆเจ้าในช่องทางของผมด้วยนะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ